ครับนะ Scorpion นะครับ Shimano Scorpion นะครับ ตัวเก่านะครับ รหัส1501นะครับ5ลูกปืนหมุนซ้ายนะครับตัวนี้หมุนซ้าย ไม่มีกล่องนะครับมีแต่ตัวรอกแบบนี้เลยตัวนี้เป็นรอกของเป็นรอกมือสองญี่ปุ่นนะครับ สภาพมีรอยขีดข่วนเยอะเหมือนกันนะครับ มีรอยเยอะเหมือนกันนะครับ ด้านบนก็มีนะครับ ตัวนี้ ผมไม่ได้ล้างนะครับไม่ได้ล้างนะครับเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยมือสองแบบนี้เลยได้มาขายเลยนะครับ ความลื่นก็ลื่นปกตินะครับลูกปืนเป็นสแตนเลสลูกปืนแท้นะครับ spool เนี่ย เห็นไหมลึกมากนะครับบางคนนะซื้อ ก็เคยมีนะลูกค้าซื้อไปแล้วก็เอาไปเปลี่ยนแขนนะครับเอาไปจิกเฉยเลยเอาไปตกจิกตีตกจิกทะเลเฉยเลยนะครับก็ได้นะครับก็มีนะครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งรอกมันราคาไม่แพงนะครับมันพังแล้วมันไม่เสียดายไปเล่นจิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รุ่นเก่าอย่างเงี้ยเบรกหนักนะครับเฟืองทองเหลืองแข็งแรงนะครับปลาทะเลได้แน่นอนครับงานชะโดก็ได้นะครับปลาช่อนชะโดได้นะครับเนี่ย แล้วมัน spool มันลึกไง spool มันลึกนะครับมันเก็บสายได้ลึกนะครับเก็บสายได้เยอะนะครับ150 เมตร200 เมตรได้อยู่แล้วนะครับอันนี้นะครับก็ไปจิกได้นะครับตีเหยื่อปลอมก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับ รอกไม่แพงนะครับตัวนี้ราคา 1,700 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ เอาไว้ลุยๆเลยนะครับตัว 1,700 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น Japan ด้วยนะครับ Scorpion ส่วนมากจะเป็นมาเลนะตัวนี้เป็น Japan ครับรุ่นนี้ผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับ Shimano Scorpion เห็นไหม แข็งแรงทนทานนะครับตัวนี้นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ เฟืองไม่ขึ้นมือนะครับตัวนี้รอบ6นะครับรอบ สำหรับใครหารอกราคาพันกว่าบาทไม่ถึง 2,000 นะครับใช้งานคุ้มๆนะครับใช้งานคุ้มๆนะครับ ใช้คุ้มเบื่อแล้วก็ขายทิ้งก็ราคาไม่ตกเยอะนะครับ 1,400 1,500 ยังขายได้อยู่แล้วนะแน่นอนนะครับ 1,300 1,400 1,500 1,600 อะไรแล้วแต่เลยนะครับขายทิ้งต่อใช้เบื่อ 3-4 เดือนขายไม่ขาดทุนนะรอกแบบนี้นะครับตัวนี้ราคา 1,700 บาทนะครับ การทำงานทุกอย่างผมเช็คมาหมดแล้วนะครับปกติหมดนะครับลูกปืนก็เดี๋ยวเปิดให้ดู สแตนเลสนะครับลูกปืนสแตนเลสเม็ดลามีเต็ม6เม็ดนะครับ เนี่ย spool ลึกมากเลยนะครับ ก็มีลูกค้าซื้อไปเปลี่ยนแขนไปใช้งาน jig ก็มีนะครับ แต่ใช้งาน jig ก็ต้องดูแลเรื่องลูกโป่งลูกปืนดีๆนะครับมันจะ ขึ้นเกลือง่ายนะครับ นี่เห็นไหม สภาพอย่างนี้เลยนะมือสองญี่ปุ่นนะครับดีๆเลยนะครับ เฟืองไม่ขึ้นมือนะครับ ใครหารอกพันกว่าบาทใช้งานคุ้มๆงานหนักงานระดับกลางได้อย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับหมุนซ้ายนะครับหมุนซ้ายนะครับ ความลื่นของลูกปืนก็ปกตินะครับความลื่นอยู่ในระดับปกตินะครับ หมุนซ้ายมี1ตัวนะครับตัวนี้หมุนขวาเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวรีวิวตัวนี้ต่อนะครับใครหมุนขวารอเลยนะครับเอาหมุนซ้ายก่อนนะครับ ฝากไว้1ตัวนะครับหมุนซ้ายราคา 1,700 บาทนะครับขอบคุณมากครับ